งานผู้ไทยโลกปีนี้เป็นครั้งที่สิบสามนะคะ จัดอยู่ที่อำเภอหนองสูงค่ะ ส่วนโซนนี้จะเป็นพาแรงนะคะ เป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวภูไทยหนองสูงค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นแม่น้ำที่เรียกว่าหนองสูงนั่นเองค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนขายผ้าไทยนะคะ เป็นผ้าไทยเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นพื้นบ้านวัฒนธรรมภูไทยค่ะ จะมีภูไทยนานาชาติก็คือมาจากหลายๆพื้นที่รวมทั้งต่างประเทศด้วยนะคะ ทั้งจากเวียดนามจากลาวเลยค่ะ ก็จะมีชนเผ่าภูไทยเหมือนกัน ก็จะมารวมกันที่งานนี้ จะมีการละเล่นของแต่ละตำบลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นวัยนักเรียน วงโปงลาง วงดนตรีของโรงเรียนค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อเมืองหนองสูงนะคะ เป็นพ่อเมืองประจำอำเภอหนองสูงของเราค่ะ เป็นพื้นที่จัดแสดงภาพเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นชาวภูไทยนะคะ จะมีรูปประวัติความเป็นมาของชนเผ่าภูไทยค่ะ สวยมากค่ะ มีเสน่ห์มาก ตรงบริเวณรั้วฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปสวยงามเลยนะคะ ว่าถ้าท่านมาเราดีใจ ถ้าท่านกลับเราจะคิดถึงนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนแบบบ้านจำลองของชนเผ่าภูไทยตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ ขบวนแห่กำลังมาแล้วนะคะ ในแต่ละพื้นที่ เป็นภูไทยในแต่ละพื้นที่ค่ะ คึกคืนมากเลยค่ะ มีแต่คนสวยๆ สาวภูไทย หนุ่มภูไทยก็มีแต่คนหล่อๆค่ะ
ตามไปเลยครับตามตาม
โคขุนจะเป็น สัตว์เศรษฐกิจประจำอำเภอหนองสูงนะคะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องพี่น้องบ้านทางฝั่งบุงเลิศครับ บุงเลิศร้อยเอ็ดเด้อ ร้อยเอ็ดก็มี มีบ้านเดียวนี่ละนะครับ ที่เป็นผู้ไทย
อันนี้อันนี้ส่องดาวเนาะสกลนครอันนี้วาลิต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 เออส่องดาวทั้งพุทธต่อไปเทศบาลตำบล โอ้ส่องดาวมาหลายมาหลาย มามาหลายครับมาหลายครับ โครงการศึกษาและดูงานวันผู้ไทยโลกโอ้มีโครงการผมเออครับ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  อันนี้ส่องดาวเนาะโอ้ส่องดาวมาหลายคักอีหลี โอ้สุดยอดสุดยอดส่องดาวมาหลายคัก อ่าเป็นตัวแทนของสกลนครครับ ส่องดาว มีว่าเล่นกับส่องดาวครับแต่ส่องดาวมาหลายกว่าหมู่
ขบวนนี้เป็นภูไทยจากยโสธรนะคะ มีแต่สาวสวยๆ มาแล้วค่ะ อำเภอหนองสูง เริ่มต้นด้วยตำบลภูวงนะคะ มีทั้งหมดหกตำบลค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังบ่เห็น
ตำบลโนนยาง โนนยาง กินแล้วโนนยางมาก เธอไปนอนดูเขา เป็นวิดีโอ
จับแน่นๆนะ
เป็นวิถีชีวิตนะครับของ เจ้าผู้ไทย ตำบลลุ่มล่างนะครับ จากแม่น้ำเอ็นหน้า
ที่ดงมักทีบอนตังคุ้มบ้านถิ่นสถาน ปีพ่อสอตั้งบ้านนั่นยิงอักโขโซแต่กันให้เฮาเรามาพายซอย ปีสองพันสามร้อยเจ้าสามขามลวงเป็นโคกนาหาปลากวางเสือสร้างละมังโอง